สวัสดีครับ ผมนายนรเศรษฐ์ หยั่งถึง ช2/4 เลขที่ 13 จะมาสอนวิธีการซ้อนภาพใส่แก้วครับ
สวัสดีครับผมนาย Jiramet Pinthong ปวช 2/4 เลขที่ 32 วันนี้จะมาสอนวิธีการซ้อนภาพนะครับ อย่างแรกนะครับก็หาภาพแก้วกับภาพพื้นหลังที่จะใส่กับแก้วนะครับ อย่างแรกเรา ให้เอาภาพพื้นหลังนะครับ ลากมาใส่ที่ layer ของแก้วนะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้เข้ากับแก้วนะครับ พอปรับได้แล้ว ก็กดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อน ให้มันจางนะครับ แล้วเราก็ตัดตามแก้วครับผม พอเราตัดตามแก้วเสร็จนะครับ ให้ทำการกด Ctrl Shift I นะครับ แล้วกด Delete แล้วกด Ctrl D นะครับ มาได้ภาพพื้นหลังไปอยู่ในแก้วนะครับ แล้วก็ปรับขนาด เอาเลือกเลยครับว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ พอเลือกขนาดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปรับตรงนี้ครับ เป็น 100 ก็เห็นความชัดของแก้วแล้วนะครับ ขอบคุณครับ